ดีค่ะ วันนี้นะคะกบอยู่ที่ เมืองโคราชค่ะ มาเยี่ยมเยียนพี่บัญญัตินะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บัญญัติดีกว่านะคะว่าก่อนที่พี่บัญญัติจะตัดสินใจทานบิซเลอร์ของเราเนี่ยท่านมีอาการเป็นแบบไหนนะคะ พี่บัญญัติคะก่อนที่หมวดจะให้พี่บัญญัติทานนะคะเท้าข้างนี้กระดิกได้ไหมคะ
ค่ะ ข้างขวาเนี่ยได้ค่ะ
แล้ว อาการ
แต่ข้างซ้ายเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
แล้วนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะ
นอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
แล้วก็พอหมวดให้กินซองเดียว
มาใช่ไหม
เมื่อวานซองเดียวแค่ซองเดียวนะคะ
โอเค
อาการเป็นไงบ้างรู้สึกนอน
นอนสบาย
สบายขึ้น
อืม
ตื่นนอนอิ่มตื่นขึ้นมาก็นอนก็สบาย
อืมสดชื่น
ก็สบายค่ะแล้วอย่างอื่นอาการอย่างอื่นที่แตกต่างจากที่เรายังไม่ทานเป็นไงบ้าง
ขาเนี่ยหดได้
อืม
ตอนแรกขานี่มันตึงเหรอคะ
ค่ะ
อื
ตึงแบบไหนตึงแบบว่ายืดขาออกมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ม
นี่นะ
นั่งต้องนั่งเหยียดอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเช้ามาสบายตัวใช่ไหม
อ๋อ คือปกติต้องนั่งเหยียดแบบนี้ แต่พอกินแค่ซองเดียวเนี่ยรู้สึกว่าขาเนี่ยพับได้อะไรได้
อ่าค่ะ
อ๋อ โอเคเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงพี่บัญญัติทานต่อเนื่องดูสัก เดือนหนึ่งนะคะ แล้วเป็นผลยังไงเราค่อยให้ทางหมวดมาติดตามนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ